รอบนี้ก็ขึ้นมา3เครื่องพี่น้องเด้อนะครับ2กระบอก2แล้วก็คันบน1นะครับ อยู่ที่โพนทองนะครับบ้านซุมแสงชัยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ สีน้ำเงินเบิดเลยนะครับ นี่ก็2กระบอกนะครับตัวนี้ เร็วๆเร็วๆหน่อยหนาวหนาว อีหยังอ่ะ ตามเครื่องเลยพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ สีน้ำเงินเบิดเลยปื๊ดขึ้นหนาวคักหนาวเนี่ยถึงมื้อนี้นะ แดดก็บ่ออกบ่ดังไฟในเฮา เอ้ยหนาวคักหนาวเนี่ย ดังไฟต้มน้ำฮ้อนตัวไก่ตัวไหนดีๆก็มาแต่ประเทศนี้ ไก่ตัวแม่นะ บ้านซุมแสงไซอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านก็มาติดโพชัยครับผมพี่น้องโพชัย บ้านบาตกานะครับอันนี้ก็คันที่2ครับไปพุ่นละสิลงไปพุ่นละ เออหนาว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 คักหนาวเนี่ยเว้ย มันหนาว มือสองมือวะนี่ไหม มันติดแนวยกหัวมัน ครับ ชุดสายก็มีคนสั่งนะพี่น้องเด้ออยู่จังหวัดอุบลก็มีนะครับเพิ่นสั่งชุดสายนะครับกับเพจ กับ control นะครับผมเพิ่นท่านได้แยกระบบเพิ่นสั่งไปแยกระบบนะครับ เอาเฝ้าลง ชุมแสงชัย ไปเอารถออกไป ก็เหลืออยู่2เครื่องพี่น้องนะครับ อีกเครื่องนึงกับบ่น่าจะเกินเที่ยงกันแล้วนะครับผม อยู่โพชัยนะครับ โกเอารถออกแล้ว มาออกมาโชว์ตัวดู นี่ครับมันที่งามสมคำร่ำรือไหม สองกระบอกกับกระบอกเดียวคนละราคาเด้อพี่น้องเด้อนะครับกระบอกเดียวกับราคาถูกลงมาสองกระบอกก็ติราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ จังหวะเกี่ยวดินกับพอดีนะครับพี่น้อง นะครับ อีก ไปได้อีกไปได้อีก พอเป็นหนัง แล้วดึงมาหน่อยเดียวดึงมาหน่อยหนึ่ง เอาลงเอาลง นะครับ ยกสูงพี่น้องเด้อนะครับ ครับสูงนะครับ เอาใบดันก็ได้ ใบดันนำนะครับ ใบดันก็ยังดันดินได้นะครับผม ส่วนนะครับ โอเคพี่น้องเนาะ จะไปพ้อกันคันที่สองกันต่อนะครับ ของรอบนะครับเด้อ นะครับ โอเคพี่น้องเนาะ